อยากให้เรา แนะนำทีมก่อนนะฮะมีใครบ้าง
ค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวราชาวดีของเรานะคะ อันนี้ค่ะเพื่อนร่วมทีมนายศิริพัฒน์ไซแก้วค่ะ ส่วนคนหนึงนะคะ นางสาวกรกมลเจริญผลค่ะ
อยากให้แนะนำโครงงานของเรา มันเป็นโครงการอะไรครับ
โอเคค่ะ โครงการของเรานะคะ เป็นจำลองโมเดลเสาเข็มในงานก่อสร้างค่ะวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อให้คนได้ศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้างของเสาเข็มค่ะ เพราะเสาเข็มเนี่ยเป็นขั้นตอนแรกของการก่อสร้าง จึงทำให้ไม่มีคนได้รู้ถึงความสำคัญของเสาเข็ม ทั้งในความจริงแล้วเนี่ยเสาเข็มคืองานหลักของงานก่อสร้าง เสาเข็มแต่ละประเภทนะคะ จะถูกออกแบบมาเพื่อตอบรับการใช้งานของแต่ละพื้นที่ คุณภาพดินว่าดินแข็งดินอ่อนก็จะมีการใช้งานไม่เหมือนกัน ดินแถวราบลุ่มดินภูเขาดินติดธรรมดาเนี่ยก็จะใช้เสาเข็มกัน สำคัญนั่นคืองบประมาณของการก่อสร้างค่ะ โดย
แบบนี้
เป็นแบบพระจันทร์เสี้ยวนะคะ แบบพระจันทร์เสี้ยวกับพระตัววายเนี่ยจะไม่เป็นที่นิยมใช้ในประเทศไทยส่วนมากจะไปอยู่ที่ต่างประเทศ เพราะว่าบ้านของเราเนี่ยดินบ้านเราเป็นดินทรายมัน
ประเทศไทยเราจะใช้แบบ
นี่ค่ะ ตัวที่นิยมใช้ก็เป็นตัวสี่เหลี่ยมตรงนี้ที่จะเห็นกันเป็นหลักๆ กับตัวกลมแล้วก็ตัวกลมกลมกลมกวงค่ะ ที่ใช้
จึงเป็นแบบกลมแบบเหลี่ยม
เพราะว่าดินบ้านเราเนี่ยเป็นดินแข็งค่ะ ซึ่ง สี่เหลี่ยมตันเนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมที่ว่ามีรูปร่างที่เป็นมาตรฐาน และก็มีความแข็งแรง เหมาะกับการดินแข็งที่ตอกลงไปแล้วจะไม่แตกหักง่าย ส่วนดินกลมไอ้นี่เนี่ยสามารถจะเน้นใช้ในภูมิภาคที่ติดกับ ดินที่มีความแข็งมากเป็นพิเศษ เพราะว่าเมื่อเจาะออกไปแล้วเนี่ยตัวกลวงเนี่ยค่ะจะช่วยดันดินมันขึ้นมาทำให้ดินเจาะออกไปง่าย และก็ไม่ทำให้เสาไม่แตกหักง่ายค่ะ
จบปวชแล้วไปต่อ ที่ไหนบ้าง
อ๋อค่ะโอเคค่ะ ตัวของนะคะจะต่อเข้ารับการศึกษาต่อที่ปริญญาตรี มหาลัยมทรธัญบุรีค่ะ ส่วนตัวของเพื่อนของดิฉันเนี่ย
ให้เพื่อนพูดเองบ้าง
ศึกษาต่อที่วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีเหมือนเดิมค่ะ ใช่
ต่อที่ไหนฮะ
มีแผนจะไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเกษตรบางเขนครับ
ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ